Fit Like a Day สวัสดี from Aberdeen Scotland ค่ะ วันนี้ก็กลับมากับการทำอาหารอีกแล้ว ได้เนื้อหมูมาค่ะ ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เห็นอะไรลดราคาไม่ได้ตาลุกวาว ทำอาหารแต่ละวันนี่เหมือนอยู่ในรายการ MasterChef ต้องคิดค้นวัตถุดิบอะไรที่อยู่มีอยู่ในตู้ต้องเอามาทำให้หมด เพราะว่าบางทีของอย่างที่บอกว่าของที่เราซื้อมาแล้วเนี่ย มันเก็บไว้นานๆไม่ได้ เพราะว่าของบางอย่างที่เขาแช่ฟรีซมา เอามาละลาย มันก็เอากลับไปแช่ฟรีซไม่ได้อีก อย่างเช่นมันฝรั่งแบบนี้นะคะ เก็บไว้อุณหภูมิดีเกิน จนรากมันจะงอกอยู่แล้ว ซื้อมาตั้งแต่ลูกสวยๆ จนรากงอก ก็คือต้องรีบกินก่อนที่มันจะเอาไปทิ้งเป็นฟู้ดเวสต์นะคะ เป็นอาหารขยะไปซะอีก เสียดายของไง อะไรที่มันทานได้ก็คือรีบรีบกินก่อน เมนูที่จะทำวันนี้นะคะ ก็คือแกง แกงมัสมั่นหมู ใส่มันฝรั่งแล้วก็หัวหอมนะคะ จริงๆอ่ะ หลายๆอย่างที่นี่น่ะ คล้ายๆกับบ้านเราเนาะ แต่แบบของบางอย่างมันก็ต้องนำเข้า อย่างตัวกะทิเนี่ย ที่นี่นะคะ เขาจะเป็นแบบค่อนข้างจะออกไปทางน้ำ ไม่ค่อยข้น ไม่ค่อยมันเหมือนบ้านเรา ผัดเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยแตก แต่เมนูกะทิเป็นเมนูที่คู่ครัวคนไทย ขาดไม่ได้ อาทิตย์หนึ่ง ถ้าบ้านนี้ก็คือกินหลายอย่างมากเกี่ยวกับกะทิ